โอเค เมื่อกี้ test ไมค์กันมาน่าจะได้ละ โอเค เสียงน่าจะพอฟังได้ ได้เรื่องได้ราวกันอยู่ นี่คือ GEF ชั้นใต้ดิน basement การอัปเดตใหม่ ไอหัวลูกชิ้น แต่รอบนี้มันมาแปลกๆแฮะ เฮ้ย มีเสียงด้วย รับอะไรเนี่ยหรูหรา GEF ลดราคาแล้ว X ไป เดี๋ยว แล้วให้เราเกิดตรงไหนวะเนี่ย อยู่ดีๆ เกิดมาก็มืดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ของเขิงมีไหมโอเค มีไม้อยู่ มีไม้อยู่อันนึงว่ะ โอเค มา เดี๋ยวนะ แล้วข้างนอกเมื่อกี้ที่ได้ยินเนี่ย อุ้ย นี่ไงร้านค้าคืออะไรวะ เอาแล้วมีของใหม่ เปิดร้านค้าดูซิ เฮ้ย ไอ้บ้า นี่คืออะไรเนี่ย เออ มีให้ซื้อของแฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าปืนเจ็ดสิบจะเป็นไรไหมสิ ซื้อซะหน่อยละกัน แม่สุดยอด แล้วก็อะไรกว่านี้ เอ่อ เอาแค่นี้ก่อน นี่มีร้านค้าเขาด้วย โอเค งั้นเราลุยละ ตอนนี้ เรามันจอมยุทธอยู่แล้วตอนนี้ มีปืน ออกประตูไหนดีวะเนี่ย ออกหน้าต่างแล้วกัน ไม่ออกประตูละ ออกหน้าต่างดูจะปลอดภัยกว่า อู้อูอะไรเอ่ย ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีท และก็ค้อน เราต้องไปช่วยเพื่อนเราแล้วล่ะ เช้าแล้วซะด้วย วันที่สองเริ่มต้นขึ้น เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่ไหนวะ เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย น่าจะอยู่แถวนั้นกัน เดี๋ยวขอไปแจมด้วยคน อ่ะ ตรงนี้มีอะไรจ๊ะ แฮปละจ้ะ ช็อกโกแลต เอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่าพี่โออยากจะ เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไร นี่เนี่ย ยิง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ตุ๊บอีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะ อี มันต้องอย่างนี้สิตัวเอง หวัดดีครับตัวเอง มีใครอยู่ไหม ไม่มี โล่ง ข้างบนโล่งไหม ไม่รู้ เดี๋ยว โอ้โห โอ้ ไม่โล่งว่ะ เดี๋ยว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 อย่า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 มันยังไม่เห็น อะไรวะเนี่ย อุ๊ย มันเห็นแล้ว หวัดดีตัวเอง เฮ้ย กระสุนเหลือสามเหรอ อ๋อ ไม่ รีโหลด เวรกรรม นี่เนี่ยล่วงไว้ซะ ตุบตายสู่ขิด ส่งวิญญาณอีกทีหนึ่ง โอ้โห มีแต่อาหารนะตอนเนี้ย อะไรกันสิ ไม่มีของดีๆบ้างเลยไงกระสุนอะไรงี้ไม่มีว่ะ หายากหายากหายาก นั่นน่าจะเป็นบ้าน เพื่อนเราน่าจะสร้างอะไรไว้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนตัวเอง สร้างเกินไหมวะมีค้อนไว้เฮ้ยโอเค โหนี่สร้างอะไรเนี่ยสร้างหมู่บ้านเหรอเนี่ยไม่ได้สร้างบ้านธรรมดาละ มันสร้างหมู่บ้านเลยว่ะ โอ้โห เดี๋ยว เท่าแก่โรงไม้ นี่พ่อแกเป็นพ่อแกเป็นเท่าแก่โรงไม้หรือไงเนี่ยโอ้โหสร้างขนาดนี้ สร้างแบบดุดันไม่เกรงใจใคร เดี๋ยวตัวเองหนึ่งสองสามเคลียร์ก่อน โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก ตบไปทีหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยไม่มีอะไรเลย บูดีไหม หวัดดีตัวเอง แหมติดประตูไอ้หน้าโง่ ไหนอะ นี่แน่ มา เฮ้ยโอ้โหอ้อมเหรอ หลายนะเราหลายนะเรา ตุบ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 เอาให้แตกบอกแล้วเอาให้แตก โหเยอะเว้ยเฮ้ย หวัดดีบ้านนี้เจ้าที่เยอะปุ่มเขาให้ นี่เจ้าที่เยอะใช่ไหม นี่แน่ตาแดงข้างนะโอเคเรียบร้อยหัวตัวแตกไปซะ วันที่สองมาแล้วอะไรวะเนี่ยข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  โดดติดคาน โดดติดเพดานนะครับตอนนี้มีแต่ช็อกโกแลตบิตเตอร์บีททั้งนั้นเลย กระสุนกระสุนไม่มีอะไรไงวะ ไอ้บ้าเดี๋ยวก่อน หวัดดีเพื่อนฝูง ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ นี่แกจะสร้างอะไรของแกเนี่ย เยอะไปไหนแล้วทางเข้าหาด้วย หาทางเข้าก่อน ไม่มีทางเข้าอ่ะ อะไรวะ หวัดดีเพื่อนฝูง มาขออาศัยใบบุญด้วย แล้วมันเข้าไงวะเนี่ย มันเข้ากันไงเนี่ย มันมีเสียงอยู่นะ เสียงที่ไม่ใช่เรื่องดีเลย เสียงแบบนี้ ไม่ค่อยสง่างามเท่าไหร่ หวัดดีตัวเองในนี้มีอะไรไหม แล้วเข้ากันทางไหนอะตัวเอง ตามไปด้วย หวัดดี หวัดดีดูน้อยหมวกแดง ขอไปด้วยคน เข้าตรงไหนวะเนี่ย ข้างใต้นี่เหรอ อ่ะเฮ้ยตรงนี้เข้าได้ ตรงนี้เข้าได้แล้วก็ตรงนี้เข้ามาได้โอเค อ๋อนี่ไง เข้ามาตรงนี้หวัดดีเพื่อนฝูงเบคอน โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใครสร้างไว้ก่อน มันต้องถามกันว่าใครสร้างไว้ก่อน หวัดดี โอ้ยนี่เขานี่คือเขาจะขังไม่ให้เราออกเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มาทางไหนวะ มาทางนี้โอเครู้เรื่อง แสดงว่าใช่ เราต้องมาทางนี้แหละ เอ่อเพิ่งวันที่สองเองไม่เป็นไร แวบมานี่ ก็ถือว่าใช้ได้ รู้เรื่องแล้วว่าเข้าทางไหน นี่น่าอะไร อ๋อค้อน แหม่ ปืนเราก็ อะไรวะเนี่ย เหลือสิบหกนัด โอ้ ไม่ค่อยจะแจ่มเท่าไหร่ ไม่อะไร เดี๋ยวไปหาของเก็บก่อน ช่วงนี้ผจญภัยนิดหน่อย อ้าว เวรกรรมพระอาทิตย์กำลังจะตก บ้าที่สุด บ้าที่สุด ว้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วิ่งก่อน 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 เอ่อ เข้าทางนี้ได้ไหม ใช่สิ เข้าทางนี้ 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 แล้วก็เข้าทางนี้ โอเค ขออยู่ด้วยคนนะ อยู่หลายคนมันอุ่นใจ อ่ะ ว่าไงพักเพียก ไอ้เหรอ แกเป็นใครเนี่ย ไอ้หัวดำ เอ้ย ทำไมตรงนี้มันโล่งๆอ่ะ นี่กะบู๊กันเลยเหรอไง หรือ หรือเดี๋ยวนะ หรือทีมแตกเหรอ นี่เล่นอะไรกันเนี่ย นี่แกจะบู๊ใช่ไหม ไอ้โย่ง โอ้โห เปิดทางให้ปีศาจเข้ามาให้เหรอ เดี๋ยวงานก็เข้าหรอกไอ้โย่ง ตัวแกใหญ่นะรูปหล่อ ชื่ออะไรวะเนี่ย วาย ดี วาย ดี อ่ะ งั้นลุยกันไปแล้วกัน อย่าหาว่าพี่โอไม่เตือน เดี๋ยวก่อน สำรวจซะหน่อยตรงนี้มีอะไรเปล่า เราก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ แก๊งเรา แก๊งปอดแหก เออ วันที่สองแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ สรุปคือมันมาป่ะเนี่ย อ๋อ มีเสียงเด้งๆด้วย มาแล้วจ้ะตัวเอง มาจากทางไหนวะ ไม่รู้ละ หลบไปนี่ก่อนแล้วกัน โอ้โอ เออ เออหวัดดีพัวนี่ ไม่ถึงว่ะ ให้มันกัดเข้ามาก่อนแล้วกัน โอ้แต่ไม้เยอะขนาดนี้ บอกได้เลย กัดยาก กัดยาก ตุบ ตุบยังไม่ได้ ตุบ ตุบ เราตียังไม่ผ่านไม้เลยเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ นี่เนี่ย ตีไป ตีไป ตี ตีไป เออ โอเค ช่วยกันตีนะตัวเอง รอดตะเข้ไว้ เดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อย ทางนู้นเป็นไงบ้าง อ้าว อุดรอยรั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมเอ้ย เดี๋ยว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  เออ อีหยังวะเนี่ย โอ้ มันรู้สึกมันเหมือนมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ยนี่ไง มันอยู่ตรงนี้นี่เองนี่แน่ นี่แน่ ตบสักทีหนึ่งตบสักทีหนึ่งเนี่ย อะไรอะไรอะไร นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มาดิมาดิมาดินี่แน่ นี่แน่ นี่อุ้ยบิดมือด้วยเหรอสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยว่ะนาย <coughs> โอ้โหสุดยอด โอ้โหวันที่สามแล้วทุกคนออกได้ออกได้ไหมเนี่ย ไอ้ดำออกไป โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะเดี๋ยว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 วิ่ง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 โอ้โคตรเยอะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้เยอะจริงเยอะจริง โอ้ เยอะจริงแล้วจะออกไงเนี่ย ออกไปก็ตายสิครับ สีมองท่องสิครับอย่างงี้ อย่ามาสู้เหล่งอย่าเซอร์สู้ลิง อย่าซีเหล่งเดี๋ยวเจอสู้ลิง อะไรวะเนี่ย คือโอ้โหวิสัยทัศน์ยังห่วย เราจะสู้ยังไงอุ้ยตายแล้วด้วยมีตัวตายด้วย มีคนที่ตายด้วยมันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย ทีละตัวได้ไหม ขอร้องละทีละตัวได้ไหม อย่ามากันเยอะ โอ้โหเพียบเลยว่ะ โอ้โหดีมาก เดี๋ยวเก็บตกตรงนี้จ้ะ เก็บตกจบนะครับ <laughs> โอ้โหอยู่นี่สองตัว โอ้โหตรงนั้นเพียบเลยว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห ดง ดงลูกชิ้น ดงบังชิงกิ เดี๋ยวก่อน ยังไว้ใจไม่ได้นี่อะไรวะ ชะแลง ไม่ได้อยากได้เลยชะแลงเนี่ย มีกระสุนบ้างไหมอะ อยากได้กระสุนร้อนๆ ตรงนี้ก็ดูทรงก็มีป่าวะ เดี๋ยวก่อนแวบก่อนแวบก่อนแวบแวบแวบ แวบก่อน มาแล้วเว้ยเฮ้ย ไหน อ้าวเดี๋ยวนี้อะไรตังนี่ว่า โอเค จัดว่าใช้ได้ ก่อนไปวันนู้นดูก่อนตรงนู้นมีอะไรมีของไหมเนี่ยไม่มีของเลยอะ สงสัยตรงนี้จะรูดของกันหมดแล้วครับ เราต้องไปหาของดาบหน้าซะทุกคน อุ้ยแต่ว่าตรงนั้นของ <laughs> ไม่ใช่ของลูกชิ้นเยอะมากเลย บ้านหลังนั้นลูกชิ้นอย่างเยอะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เราว่าบ้านแถวๆนี้ต้องมีของดี เดี๋ยวก่อน ขอลองส่องนิดหน่อยก่อน นั่นไงของดีพ่อคุณ ของดีมากรีโหลดก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่โอ้ย ห้าล่วงเลยซะ มันต้องใช้ว่ะ เออมันต้องใช้ว่ะ มีปืนมันก็ต้องใช้ปืนอะนะ อุ้ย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 ตัวเองหวัดดี ต่อยทีโอ้ยโดนโดนว่ะโดนป่ะอุ้ยโดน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  เอ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว นี่แน่ไอ้บ้า ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีต้องทำงานแล้วนี่ รักษามาเลยเขียวซะหน่อย โอเค ขอนี่เครื่องดื่มชูกำลังเก็บไว้หน่อย นี่ตรงนี้ก็มี ชุดปฐมพยาบาล พยาบาลนั่นแหละมาปึ๊บเก็บอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหล่น ใจคอ โอ้ย บอกได้เลยว่าโหดอยู่ เอ่อมีอะไรอีกไหม ตรงห้องนี้มีอะไรไหม มีแต่เครื่องดื่มชูกำลังบ้าบอที่สุด ไม่ได้อยากได้เลย ตอนนี้สิ่งสำคัญคือกระสุนนะครับ ทุกคนแล้วก็ ตอนนี้วันที่สามน่าจะใกล้หมดแล้วด้วย เดี๋ยวนะ ต้องเร่งหาของนิดนึงก่อน เอาล่ะรู้สึกว่ากระสุนจะไม่ได้แจกกันง่ายๆแล้วด้วย สำหรับภาคนี้ basement basement นี้อาจจะต้องเน้นซื้อ อุ๊ยอะไรเนี่ย เอ้าเพราะคุณอะไรมาอยู่นี้เนี่ย อะไรวะเนี่ยเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามคิวก่อนโอ้ยเดี๋ยว ปึ๊บดื่มก่อนแล้วกันนะงั้นอ่ะโอเคได้มีปืนสองอัน จัดว่าแจ๋ว โอ้ยปืนปืนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย ปืนอันไหนวะเหลือเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนปึ๊บ แปดสองอ๋อโห เหลือกระสุนเพียงแค่นี้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพอยาไส้เลยเรา นี่เนี่ยล่วงไปซะ อ่ะอ้าวนี่ไงกระสุนปะโถเอ้ยของดีมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ไอ้ยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สามแล้ว มีอีกไหมอะ อยากได้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้าถ้านั่นไงก็ว่าละ ไม่ใช่เรื่องดีละต้องรีบกลับบ้านก่อน กลับไปรวมกับเพื่อนฝูงกันตอนนี้ ยังเล่นอยู่กันหลายคนอยู่นะตอนนี้ เอาละวิ่งโกยตับแนบ ไม่คิดชีวิตครับช่วงนี้ ว้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตรงนั้นอะเพียบเลยอะ โอ้ยพ่อคุณ ไม่เก็บกันเลยไง โอ้โหปืน ลูกซองก็มีอุ้ยตรงนี้เพียบอะ เดี๋ยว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 โอเคบ้านหลังนี้คลังอาวุธชัดๆเดี๋ยวเข้าด้วย โอ้ มาเร็วพ่อคุณ ฉันมาละ อ้าวตรงนั้นจูจีอะไรอยู่เนี่ย อ่ะ ไม่มีอะไรสบายสบาย เอาละนี่คือวันที่สามนะจ๊ะตัวเองเออถ้าเกิดมีแฉลงมันก็น่าจะดีอะนะโอ๊ยเลือดจะหมดแล้วนี่ตัวเอง เฮ้ยเติมเลือดกันก่อนไหม อ่ะ ยังไงดีเนี่ย ว้าว เอาละมันกำลังโจมตีแล้วมาเลยตัวเอง เฮ้ยวิ่งเป็นป่าราบเลยตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยักษ์มาด้วยว่ะ ไอ้ยักษ์มาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่เสียงอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โหโอ้ยโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร มีคนโดนด้วย เดี๋ยวนะ ปล่อยไว้อย่างนี้จะดีเหรอ ไม่น่าจะดีโอ้โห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  ออกไม่ได้นะ เฮ้ยนี่แหละอ๋อรู้ได้เห็นละ เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้ ทุบๆไปทุบๆไป ทุบๆไปก่อนนี่แน่ทุบๆไปก่อน ทุบๆไปก่อน แถวๆนี้แหละโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยสวัสดีพี่ชาย นี่แน่ ตีไปตีไปช่วยกันตี นั่นไง อยู่ข้างบนเพียบเลยสามตัว แม่สาวน้อยหัวมาแล้วจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวมันจะเข้ามาได้นะ แม่สาวน้อย จะไหวเหรอ โอ้มาเพียบเลยนะตัวเอง โอ้ยอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อย work แล้วหรือเปล่า มาดิวะ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่เข้ามาได้ปะเนี่ย เฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ยอะไรเนี่ย มันเพียบเลยว่ะ แล้วมันไปค้างอยู่ข้างบนน่ะเดี๋ย มันไปค้างอยู่ข้างบนว่ะ โอ้ยเกะกะจริงเบคอน นี่แน่ทุบทุบไป ทุบไปก่อน ทุบไปก่อน นี่แก นี่แกแผนกก่อสร้างไงวะ วันที่สี่แล้ว วันนี้ตัวเอง เฮ้ยนี่แน่ โอ้ย นี่แน่โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้โหดงเลยอ่ะ โอ้โหมันเยอะไปว่ะ เดี๋ยวนะ นี่ คนป่ามีปืน นี่แน่ ยิงให้เลี่ยนเอา ไม่ได้ว่ะ เออ ตุยทีนึง ตุยทีหนึ่งตุยตุย มา โอ้เยอะเยอะเยอะ นี่เนี่ยจะกินใช่ไหม จะกินจะกินฉันมันก็ยากหน่อย จะกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ reload กระสุนสิบเจ็ดนัด ซัดแกแน่ป้างไว้ นี่แน่ นี่แน่ โอเคโหเยอะว่ะ โคตรเยอะ โอ้เยอะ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 เดี๋ยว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  อืม reload กระสุนแป๊บนึง ออกได้ปะวะ โอ้โห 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 หัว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 โอ้ตายว่ะ มันเยอะเกินอ่ะ โอเคงั้นไม่เป็นไร ถือว่าได้ลองกลับมาเล่นนะครับสนุกสนานกัน อ่ะใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ใครที่ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับก็มาเล่นได้กันพี่โอ หัวขาดนะ <laughs> โอ้ยไม่ใช่หัวขาดมาเลยหัวหลุดเลยโอ้โหโคตรโหดไอ้เก็บ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ